คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเส้นทางรวย เส้นทางรวยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เส้นทางรวยให้เลข 5 เลข 1 เลข 9 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 52 56 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 12 16 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 92 96 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 72 76 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางรวยให้ 75 กับ 85 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 757 เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้ 75 กับ 85 75 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 85 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เส้นทางรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อาจารย์พิทักษ์งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 อาจารย์พิทักษ์ให้เลข 9 เลข 2 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 93 95 96 ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 23 25 26 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 83 85 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา อาจารย์พิทักษ์ให้ 85 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้ 85 ออก 85 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิทักษ์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตขหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันจะมี 10 12 15 16 ถ้าเลข 3 มันจะมี 30 32 35 36 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 42 45 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้ 85 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้ 85 ออก 85 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตงคทีเด็ดเลขสยามงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ทีเด็ดเลขสยามให้เลข 5 เลข 0 เลข 2 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 53 59 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 03 09 ถ้าเลข 2 มาจะมี 21 24 23 29 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 73 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดเลขสยามให้ 85 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้ 85 ออก 85 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ทีเด็ดเลขสยามยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองให้เลข 4 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 4 2 4 5 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 93 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองให้ 58 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้ 58 ออก 85 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่าวันนี้ทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อคันเลขเพิ่มลาภงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2566 เลขเพิ่มลาภให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 7 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 1 2 1 6 1 9 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 3 2 3 6 3 9 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 4 2 4 6 4 9 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 7 2 7 6 7 9 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 8 2 8 6 8 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่มลาภให้ 58 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้ 58 ออก 85 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เลขเพิ่มลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับเป๋าตุงงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เป๋าตุงให้เลข 3 เลข 1 เลข 4 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 35 39 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 15 19 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 45 49 ถ้าเลข 2 มันจะมี 20 25 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา เป๋าตุงให้เลข 5 เลข 8 เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 757 เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้เลข 5 เลข 8 เลข 7 เลข 5 กับเลข 8 เข้าเลขท้าย 2 ตัวเลข 7 กับเลข 5 เข้าเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้เป๋าตุงอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คามาโตก็กิ่งทองกิ่งเพชรงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 กิ่งทองกิ่งเพชรให้เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 9 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 08 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 58 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 78 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 93 98 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากิ่งทองกิ่งเพชรให้เลข 8 กับเลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 757 เลขท้าย 2 ตัวออก 85 เลข 8 กับเลข 5 เข้าเลขท้าย 2 ตัวเลข 5 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้กิ่งทองกิ่งเพชรอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับทีเด็ดจากริมโขงงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2566 ทีเด็ดจากริมโขงให้เลข 8 เลข 5 เลข 3 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 86 87 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 56 57 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 36 37 ถ้าเลข 2 มาจะมี 21 26 27 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดจากริมโขงให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 757 เลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวเลข 5 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดจากริมโขงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อค่ะแหวกฟ้าคว้ารวยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 แหวกฟ้าคว้ารวยให้เลข 7 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 75 73 76 79 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 04 08 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหวกฟ้าคว้ารวยให้เลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 85 ให้เลข 8 เลข 8 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่าคนนี้แหวกฟ้าคว้ารวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับซองรวยทรัพย์งวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2566 ซองรวยทรัพย์ให้เลข 7 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 97 27 ชุด 3 ตัวให้ 137 471 527 079 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 45 48 0464 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่างวดนี้ซองรวยทรัพย์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับอาจารย์สาทรัพย์งวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2566 อาจารย์สาทรัพย์ให้เลข 8 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 85 86 18 48 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์สาทรัพย์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับเปิดตลับเลขงวดประจำที่ 30 ธันวาคม 2566 เปิดตลับเลขให้เลข 5 เลข 2 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 52 ถ้าเลข 2 มาจะมี 20 29 26 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เปิดตลับเลขจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 46 47 40 96 97 90 ชุดเด่น 3 4 6สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ